สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งคลิปแรกนะคะแอดก็นำเสนอไปแล้วนะคะ เป็นสูตรของอาจารย์กบินนะคะ วันนี้ก็จะมาตามต่ออาจารย์สมุทรสาครนะคะ หรือว่าเซียนสมุทรสาครแม่นๆนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของเซียนก็เข้านะคะ วิ่งบนล่างก็เข้าบนเข้าล่างนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ เพราะว่าอาจารย์ให้วิ่งบนล่างให้ศูนย์กับหกนะคะศูนย์มาบนหกมาล่างนะคะ ถ้าสายวิ่งก็คงจะโชคดีทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็สามตัวให้หกห้าศูนย์นะคะ ตัดเล่นก็จะมี ห้าศูนย์ หกห้า แล้วก็หกศูนย์นะคะ ก็เข้าสองตัวล่างนะคะ หกห้าตรงๆนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ได้ซื้อนะคะ ได้ติดตามสูตรของอาจารย์เซียนสมุทรสาครนะคะ ก็คงจะรู้ว่าเลขของเซียนเข้าหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แอดก็นำเสนอไปตามความเป็นจริงนะคะ ถ้าเข้าก็บอกว่าเข้านะคะ ไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็หลังจากลงคลิปแรกก็เข้าเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเป็นคลิปแรกนะคะ หลังจาก ไม่ได้ตามมาหลายเดือนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็เดินดีอีกแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แต่ว่าไอ้งวดวันที่สิบหกนะคะ ที่แอดไม่ได้ตามตัวเลขของอาจารย์ก็เข้านะคะ ของเซียนก็เข้านะคะ ให้เจ็ดหกหนึ่งก็เข้าเจ็ดหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็ถือว่าเลขของอาจารย์เข้าสองงวดติดนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่สามนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าใคร โชคดีไปกับอาจารย์แอดก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ดีใจนะคะ ถ้ารู้ว่า เอฟ ซี ช่องโชคดีนะคะเนาะก็แอดจะได้มีกำลังใจในการหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปด้วยกันในทุกๆงวดนะคะ แต่ว่าของแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็วาสนาล้วนๆจริงๆนะคะ คนที่จะโชคดีได้นะคะ ก็เป็นคนที่มีบุญวาสนานะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แอดก็ต้องรอคิวกันไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะงวดนี้อาจมีลุ้นไปกับอาจารย์ก็ได้นะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะ ที่แอดไม่ได้ตามตัวเลขของอาจารย์นะคะ ก็อีกอย่างนะคะเลขของอาจารย์หกห้านะคะก็ตรงกับเลขดับของน้องจ๋านะคะ ทีนี้แอดก็เลยไม่ซื้อนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลยไม่โชคดีนะคะท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะคะงวดนี้ยังคงมีหวังเสมอนะคะท่านผู้ชมก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ ฮัล
ครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเซียนเป็นยังไงบ้างเนาะ
ครับผมเอา
โอ้ยเลขของเซียนแตกปังๆเลยหกห้าค่ะเซียน
ใช่แตกแล้ว
โอ้ยแม่นมากค่ะ โอ้ยเสียดายจริงๆค่ะเซียนโอ้ยแอดเนาะ <laughs> แอดแอดไม่โชคดีเลยค่ะเซียน
ครับไม่เป็นไรในงวดนี้โชคดีเอง งวดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หกห้า
สิ อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ ไปเนียนกับเรียกความขันนั่นนะมันไม่มาเลย
เลขความฝันก็เฉียดเหมือนกันเนาะเซียนเนาะ
ใช่
เพราะว่าเลขความฝันตัวไหนแล้วเนาะหกสี่สองเนาะ
หกสี่สอง
ใช่เซียนให้หกสี่เนาะมันออกหกห้าเนาะ
ใช่
ค่ะค่ะก็ถือว่าใกล้เคียงค่ะเฉียดเม็ดหนึ่งค่ะความฝัน
ใช่ใช่
แต่ว่าเลขสูตรและเข้าปังๆค่ะเซียน
เอาทั้งเรียกวิ่งทั้งวิ่ง
ค่ะวิ่งก็เข้าบนเข้าล่างเนาะเซียนเนาะ
เข้าบนเข้าล่างเลย
โอ้ยแม่นมากค่ะเสียดายที่แอดแอดก็ไม่ได้ตามเนาะเพราะว่ามัน หกห้าห้าหกก็ตรงกับเลขดับทีนี้แอดก็เลยคัดทิ้งค่ะอาจารย์
เออใช่เรียกหลับนอกคนนั้นน่ะ
<laughs> ใช่เพราะว่าเลข
เอาไม่อยู่เลยข้างบนข้างล่างเลยนะ
งวด งวดนี้เอาไม่อยู่เพิ่งหลุดค่ะเซียนเนาะโอ้ยเสียดายเนาะ
ใช่ อยู่อยู่ เอา เก้าหนึ่งเก้าหกข้ามมาเป็นมาสวยเลย
ค่ะค่ะเนาะก็เป็น
ใช่
เพิ่งหลุดงวดแรกนั่นแหละสำหรับเลขดับน้องจ๋าเนาะ
ใช่
ค่ะค่ะปกติก็เดินดีทุกงวดนั่นแหละเอาอยู่ทุกงวดค่ะเซียน
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่า พลาดไปเนาะสำหรับไอ้เลขดับมา
ใช่
ไม่เป็นไรเนาะเซียนเนาะเพราะว่า
เขาเรียกมันก็มีเข้ามีรูดเนาะมัน
ค่ะใช่ค่ะ
แต่แนนได้ตลอดเพราะมันมัน ใช่
ก็เหมือนสูตรนั่นแหละสูตรก็มีเข้ามีหลุดก็เหมือนเลขดับก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ถือ
ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน
ค่ะแต่ก็ถือว่าสถิติของน้องจ๋าก็เดินดีค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่งหลุดงวดเดียวค่ะ
ใช่ใช่เล่นมาก ทุกงวดเลย
ค่ะค่ะ ค่ะก็
ทั้งหมด วันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผม
F ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เขาก็รอคอยสูตรของเซียนอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะ
วันนี้ก็วิ่งสามกับเก้าครับ
วิ่งบนล่างเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวแอดแอดจดแป๊บหนึ่งค่ะวิ่งบนล่าง บนล่าง ตัวไหนแล้วคะ
ครับสามกับเก้าครับ
สามกับเก้า โอ้ แอดก็หมดกับไอ้สองตัวนี้มาสามงวดแล้วค่ะเซียน
ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอ้ยปวดหัวเลยค่ะ
ก็ใช่เหมือนกัน แล้วจับคู่สามตัวครับ
ค่ะจาก
เก้าเก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม เก้าแปดสามเม็ดเดียวเนาะ
ครับเม็ดเดียว
ค่ะโอ้ย
ตัด ตัดสองตัวก็มีแปดสาม
ค่ะแปดสาม
เก้า เก้าสาม
แปดสาม เก้าสาม
เก้าแปด
เก้าแปด ค่ะ
ครับ อ่า เน้นเน้นแปดสามกับ เก้าแปดก็แล้วกัน
เน้นแปดสามกับเก้าแปดเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะ เพราะว่าเลขของเซียนก็เข้ามาสองงวดติดเนาะเซียนเนาะ
ใช่
แต่ว่า
ซื้อ ตอนซื้อบนล่างด้วยนะมันเข้ามันมันออกล่างสองงวดติดเลย
ค่ะ ออกออกล่างสองงวดติดเนาะ
ใช่
แต่ว่าแต่ว่างวดวันที่สิบหกแอดก็ไม่ได้นำเสนอเนาะเซียน
ครับครับ
ค่ะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สามก็มาลุ้นกันต่อเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
อ๋อค่ะ ยังคงมั่นใจในสูตรไหมคะเซียน
มั่นใจเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ ฟังเหมือนเดิม
โอ้ยสาธุค่ะเซียนเนาะโอ้ยถ้าถ้าแอดซื้อตามเซียนก็คงจะโชคดีนั่นแหละเซียนเนาะ
ครับ
<laughs> ก็คือแบบนี้ค่ะเซียนคือมันหลายเจ้าหลายอาจารย์ทีนี้แอดก็ตัดสินใจยากค่ะไม่รู้ว่าจะซื้อเจ้าไหนดีค่ะ
ใช่ตัดสินใจยากมากมันหลายเจ้าเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ โอ้งวดนี้สามตัวแตกเลยบ่เซียน
ครับผม
แต่ว่าเลขของอาจารย์ก็น้อยชุดเล่นง่ายค่ะเนาะอาจารย์เนาะก็ซื้อทุกตัวก็ได้เนาะเพราะว่าเม็ดเดียวเอง
ใช่
ค่ะอาจารย์
ทางเดียวซื้อ บนล่างของของ เป็นเท่าไหร่
ก็ต้องซื้อบนล่างนั่นแหละกันกันพลาดเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
เราเจาะบนเจาะล่างไม่ได้หรอกอาจารย์ ซื้อบนซื้อล่างไปเลยเนาะ
ถ้ามันถ้ามันหลายหางเนี่ยมันจะเลือกยากมากไม่รู้จะเอาตัวไหน
ค่ะค่ะอาจารย์เนาะ งวดงวดนี้ก็จะลอง ซื้อดูเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะเก้าแปดสาม แล้วก็แปดสามสามแปดเก้าแปด โอ้ไม่ใช่เก้าแปดแปดเก้าแล้วก็เก้าสามสามเก้าเนาะ